สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าเลยจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่อง พี่น้อง อันมื้อวานนี่แม่แพรวกับอันพ่อบิ๊ก น้องนาริตะ น้องโตเกียวเจอกันพี่น้องจ้า ยายนิวก็สิมาอ่านคอมเมนต์ให้เบิ่งให้ฟังเนาะพี่น้อง อันตาฮัก ตาฮักพี่น้อง ยายนิวเบิ่งไปก็น้ำตาไหลนำ ดีใจนำเพิ่น เดี๋ยวนำเทิงลูกเทิงเต้าเทิงพ่อเทิงแม่เนาะพี่น้อง ใจก็อยากให้เพิ่นมาคืนดีกัน แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้กะ เฮาเป็น FC ก็ได้แต่แค่มองเนาะพี่น้อง แม่แพรวลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้เนาะพี่น้องจ้า ทำหน้าที่แม่และพ่อค่ะ ถ้าพ่อมีเวลาก็มาหาลูกๆได้ตลอดนะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ บางอย่างอาจจะเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ แต่สิ่งที่เหมือนเดิมคือความรักที่มีต่อลูกทั้งสองคน แม่นพี่น้อง ยายนิวก็เบิ่งไป น้ำตาไหลนำเหลือโตนพี่น้อง อยากให้เพิ่นคืนดีกันอยู่ แต่ว่ากะ แล้วอัน FC หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นนำเด้อพี่น้อง ยายนิวก็สิอ่านให้หมู่เจ้าฟังเนาะค่ะเนาะ ดีมากๆค่ะ ชื่นชมทั้งสองมาตลอด และจะคอยให้กำลังใจต่อไป อดีตก็คืออดีต ทุกคนล้วนเคยผิดพลาด เมื่อเวลาเยียวยาหัวใจ และความรู้สึกของตัวเองได้แล้ว ก็กลับมาจับมือกันเพื่อลูก ไม่ว่าในสถานะอะไรก็ตาม ลูกยังต้องการพ่อและแม่ที่แท้จริงเสมอ กอดไหนก็ไม่อุ่นเท่ากอดพ่อแม่ สู้ๆนะคะ แม่นอีหลีพี่น้อง ยายนิวอ่านไปก็ขนคิงลุกเด็ด อยากให้เพิ่นมาคืนดีกัน แต่ว่ากะตามเหตุตามปัจจัยคือว่าเนาะพี่น้องจ๋า เป็นกำลังใจให้ทั้งพ่อและแม่ และครอบครัวทั้งสองฝ่ายมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป แม่นอีหลีพี่น้อง คือภาพที่ดีและอยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไป ยังมีความหวังให้เธอทั้งสองคู่กัน แม่นพี่น้องจ๋า ถึงเราจะเป็น FC น้องบิ๊ก แต่เราก็อยากเห็นภาพแบบนี้บ่อยๆนะ ครอบครัวน่ารัก คิดดีทำดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เป็นกำลังใจให้คุณแม่น้องนาริตะ น้องโตเกียวนะคะ และพ่อบิ๊กด้วยค่ะ ความรู้สึกอยากให้กลับมารักกันเหมือนเดิมมากกว่า เอาใจช่วยทั้งคู่และค่ะ เป็นคู่เหมาะสมกันมาก อยากให้กลับมาเหมือนเดิม แม่นพี่น้อง ยายนิวก็ลุ้นคือกัน แต่ว่ากะตามเหตุตามปัจจัยเนาะพี่น้องจ๋า เป็นพ่อแม่เป็นเพื่อนกันได้เนาะแม่แพรว เมื่อก่อนชอบครอบครัวนี้มาก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่าเสียดาย แต่มันก็ผ่านมาแล้ว ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด บางทีก็แอบคิดถ้าไม่มี FC หรือคนรอบข้างสาดกันไปสาดกันมา ทั้งสองอาจจะกลับมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้ แต่ใดๆก็คือสู้ๆทั้งสองฝ่ายค่ะ ถ้าเขาเกลียดชังกันจริงๆ คงไม่มีโมเมนต์ครอบครัวน่ารักน่ารักแบบนี้ออกมาให้ได้เห็นหรอก เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ พี่น้องอย่าดราม่าเด้อ ยายนิวอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง เฮาเป็น FC ก็ได้แต่ลุ้นดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องจ๋าเห็นครอบครัวน้องนาริตาน้องโตเกียวเห็นพ่อกับแม่เล่นแล่นกอดกันเป็นตาฮัก พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องจ๋าทั้งบอสบิ๊กทั้งบอสแพรวน้องนาริตาน้องโตเกียวแล้วก็ครอบครัวทั้งสองฝ่ายเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละค่ะ โอเคค่ะ thank you bye bye.